LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับแจ็คกี้ LT Vision ครับ D-Day 2 ธันวาวันชาติลาว เปิดทางด่วนแน่นอน มีรายงานข่าวครับว่าทางด่วนนครหลวงเวียงจันทร์วังเวียง เปิดแน่นอนครับ วันที่ 2 ธันวาคม 2563 ซึ่งตรงกับวันชาติของประเทศลาว ซึ่งในที่นี้ก็จะฉลองครบรอบ 45 ปีด้วยครับ จะมีพิธีเปิดทางด่วนนครหลวงเวียงจันทร์วังเวียงแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เปิดให้ใช้ฟรีเนี่ยในวันที่ 1-2 ธันวาคมนี้ ทางด่วนแห่งแรกของประเทศลาวครับ มีความยาวทั้งหมด 109.1 กิโลเมตร กว้าง 23 เมตร มูลค่าการก่อสร้างครับ 1.3 พันล้านดอลลาร์ มีอายุสัมปทาน 50 ปีครับ มีทางขึ้นลง 7 จุด ด่านเก็บเงิน 8 แห่ง สะพาน 39 แห่ง และอุโมงค์ลอดภูเขา 1 แห่งครับ ความยาว 876 เมตรครับสำหรับการลอดอุโมงค์ในครั้งนี้ โครงการทางด่วนสายนี้ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทก่อสร้างลงทุนแล้วก็ถือหุ้น โดยมณฑลยูนาน ลงทุนในรูปแบบของ BOT รัฐบาลลาวจะถือหุ้น 5% ค่าบริการทางด่วนยังไม่มีการแจ้งครับว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ คงต้องรอใกล้วันเปิดก็คือวันที่ 2 ธันวาถึงจะทราบอีกครั้งนะครับ เตรียมเฮแน่ๆนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางวังเวียงนะครับ แล้วก็เวียงจันทร์วันที่ 1 วันที่ 2 ย้ำอีกครั้ง เดินทางฟรีนะครับ ไม่เก็บค่าใช้จ่าย ติดตามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ สบายดี
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย